สวัสดีครับ สวัสดีครับครับ วันนี้นะครับ ง่ายๆสั้นๆเลยครับผม เรามารีวิวขนมปังนะครับผม เป็นขนมปังยี่ห้อหนึ่ง นะครับ ที่ผมรู้สึกว่ามี story แล้วก็ มีที่มาที่ไปที่น่าสนใจนะครับผม ผมเห็นยี่ห้อนี้สักพักมาใน Facebook แล้วนะครับผม แต่ว่าตอนนั้นยังไม่คิดจะสั่งจนไปแบบเอ๊ะไปสะดุดกับ status บางอันที่เจ้าของเขาโพสต์ขึ้นมาแล้วผมก็เออน่าสนใจนะครับ ก็เลยสั่งขึ้นมาดูนะครับผมว่าเป็นยังไงนะครับ ขนมปังยี่ห้อนี้นะครับ ชื่อว่ายี่ห้อ Lazy Routine นะครับผม เดี๋ยวผมให้ดูโลโก้ใกล้ๆครับนี่ครับ Lazy Routine นะครับผม ที่มาที่ไปเป็นอย่างนี้ครับ คือ วันหนึ่งเนี่ยผมเป็น Facebook ของเจ้าของคนนี้นะครับ เขา ขึ้นมา โดยมีรูปเนย อยู่หลายยี่ห้อเต็มเลยครับเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูนะครับผม นะครับผม สิ่งที่เขาทดสอบก็คือว่าเขาอยากจะรู้ว่าเนยประเภทไหนเหมาะกับขนมปังที่เขาทำอยู่มากที่สุดนะครับเริ่มจากตรงนี้นะครับ แล้วเยอะมากนะครับ แล้วเขาก็ เทสทดสอบจนได้เนยที่เหมาะสมกับยี่ห้อของเขานะครับ จุดเนี้ยเป็นจุดเริ่มต้นที่ผมสนใจว่าเอ๊ะที่มาที่ไปมันน่าสนใจดีนะครับ แล้วผมก็ไปย้อนอ่านดู ถึงได้พบว่า อืมมันมีเรื่องราวนะครับผมเดี๋ยวผมจะจะเอาที่มาที่ไปให้ฟังก่อนนะครับ ขออนุญาตเปิดโพยนะครับ เพราะว่า เอ่อค่อนข้างเยอะนะครับผมนะครับเริ่มจากอย่างนี้ครับ คุณแม่ของของคนเนี้ยนะครับ คนทำเป็นผู้หญิงนะครับ คุณแม่ของคนนี้นะครับเขาเป็นคนทำคุกกี้เค้กอร่อยมาก เขาก็อยากจะลองทำดูบ้างนะครับ ซึ่งก็ เริ่มจากไปเรียนเลยนะครับ ไปเรียนสถาบันสอนทำขนมปังดังๆที่ชื่อว่า เอ บี ซี Cooking Studio นะครับผมก็ไปเรียนทำแล้วก็รู้สึกว่าเออขนมปังมันทำไม่ยากนะทำน่าสนุกนะ นะครับ คราวนี้ก็ทำขนมปังไปแล้วนะครับ ก็ เอากลับมาทำต่อที่บ้าน ความแปลกก็คือว่า หลายๆร้านเนี่ยเขาจะใช้วิธีนี้ว่า เอาสูตรที่เขาไปเรียนมามาปรับมาเปลี่ยน มาเพิ่มมาเติมให้เป็นสูตรของร้านนั้นๆเองใช่ไหมครับ แต่เจ้านี้ต่างกัน สูตรไม่เปลี่ยน เพราะว่าเขามองว่า เอ บี ซี Cooking Studio เนี่ยให้สูตรมาอร่อยแล้ว ลองปรับอะไรแล้วพูดว่ายังไงก็สู้สูตรที่เรียนมาไม่ได้ คราวนี้แล้วจะทำให้มันแตกต่างยังไง ก็คือ สูตรเดิม เปลี่ยนวัตถุดิบให้คุณภาพดีนะครับ เริ่มจากแป้งก่อน แป้งที่ใช้นะครับ เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูครับ แป้งที่เขาซื้อเนี่ย เป็นแป้งเอ่อรู้สึกจะเป็นจากเกาหลีแล้วก็ญี่ปุ่นนะครับผมเพราะว่ารสสัมผัสเขาบอกว่าไม่ใช่แป้งไทยไม่ดีนะฮะแต่ว่าเขาลองแล้วรสรสสัมผัสมันต่างกันจริงๆนะครับ การใช้แป้งนำเข้า ทั้งหมดเลยนะครับเกาหลีจากญี่ปุ่น เอามาใช้เนี่ยมันก่อให้เกิดขนมปังที่มีความเนื้อ เหนียวหนึบนะครับมีความหนึบหนับขึ้นมานะครับอร่อยมากขึ้นนะครับผม เนยที่ใช้นะครับจากที่บอกคือมีการทดสอบเนยหลายยี่ห้อ มาจบที่ยี่ห้อที่ชื่อว่า Easily นะครับผมเป็นแท่งเหมือนเป็นตรงกระบอกนะฮะเออ ราคาก็ราคาก็ค่อนข้าง แพงใช้ได้เลยนะครับผม แล้วก็ หลังจากนั้นไม่นาน สิบสอง สิบสองที่ผ่านมานะครับเดือนธันวาคมที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ อย่างที่บอกคือทางการช้อปปิ้งออนไลน์มีการจัดโปรโมชั่นเยอะทุกคนก็ซื้อของมากมาย คนนี้เขาซื้อตู้พลูขนมปังนะครับผมผมไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรแต่น่าจะเป็นตู้ตู้ที่เอาไว้ เอาไว้หมักยีสต์เอาไว้บ่มขนมปังเพื่อให้มันขึ้นฟูเลยนะครับผม เขา ไม่เปลี่ยนสูตรสูตรเดิมแต่พยายามเอาเครื่องมือที่ดีๆมาช่วยเอาวัตถุดิบดีๆมาทำเพื่อให้เกิดขนมปังที่ มีคุณภาพสูงแล้วก็อร่อยหอมนะครับผมนะครับนี่คือ story ที่ผมรู้สึกว่าเออน่าสนใจดีนะครับ พอสนใจก็เลยสั่งมากินเลยนะครับผมก็ เดี๋ยวผม ทิ้งลิงก์ ไว้ให้ดูตรง ตรงคำบรรยายใต้คลิปนะครับผมนะครับ ก็สั่งมาครับก็เขามีขนมปังเยอะนะครับทุกวันนี้มีขนมปังหลายรูปแบบมากแต่ผมสั่งตัวที่เป็นต้นกำเนิดที่เป็น original ของร้านนี้มานะครับสามอย่างนะครับผมสามถุงนี้ที่เห็นนะครับผม นะครับ ขนมปังต้นกำเนิด เป็น original เป็น signature ของร้านนี้ ชื่อว่าโชคุปังนะครับผมโชคุปังนะฮะ ก็สั่งมาสามอย่างนะครับผม มีแบบนี้นะครับอันนี้เอ่ออันนี้ก่อนนะครับอันนี้แบบ original นะครับผมคือเป็นขนมปัง สูตรที่เรียนมา เลยนะครับผม ไม่มีไส้ ไม่มีปรับแต่งอะไรทั้งสิ้นนะครับเป็นขนมปัง ต้นตำรับเลยนะครับผม อันที่สองนะครับผม แบบโฮลวีตนะครับผมเขาบอกว่าเป็นโฮลวีต สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะไม่ใช่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะนั้นมันจะมีความเป็นโชคุปังผสมกับความเป็นโฮลวีตเข้ามานะครับผม อันที่สามนะครับผม อันนี้แบบมีแครนเบอรี่ผสมอยู่ข้างในนะครับเป็นแครนเบอรี่อบแห้งนะครับผมผมว่าอ่ะเดี๋ยวเรามาลอง กินดูครับว่าเป็นยังไงครับเดี๋ยวมาลองดูครับผม เอาละครับเดี๋ยวเรามาเริ่มจาก แบบแรกครับ original ครับผมนะครับ แกะเลยครับผม อืมหอมมากคือต้องอธิบายอย่างนี้ก่อนครับคือ ก่อนที่ผมจะมารีวิวเนี่ยผมกินไปแล้วรอบหนึ่งนะครับเพราะว่าผมอยากมั่นใจว่าเออมันดีจริงอร่อยจริงถึงจะมารีวิวนะครับผม แล้วกินแล้วชอบมากนะ อย่างแรกนะครับที่สัมผัสเลย หอมมากครับเปิดถุงมาได้ดมเข้าไป หอมเลยนะครับผม ก็เป็นอย่างนี้ครับ ขออนุญาตเอาไปทิ้งครับ นี่ฮะ โชคุปัง มองเผินๆเหมือนขนมปังปอนทั่วไปนะครับ บางคนก็แซวเหมือนขนมปังก้อนขนมปังเลี้ยงปลาด้วยซ้ำนะครับ แต่อันเนี้ยแน่นนะครับ แน่นหนักนะครับ หอมนะครับผม เดี๋ยวมาลองดูข้างในเป็นไงครับผม ขออุปกรณ์ช่วยนะครับผมในการหั่น ปึ๊บ นะครับ นี่ฮะ โชคุปัง original นะครับผม ดูครับ นี่นะครับ เนื้อข้างใน ผมดูใกล้ๆครับ ค่อนข้างแน่นนะฮะ นะครับผม แล้วก็หอมเนยมากนะฮะ นะครับ เอาชิ้นนี้พอนะครับผม ที่ตัดมาครับ หนาพอสมควรนะฮะ ลองกินเลยครับ โอเค รีวิวอย่างตรงไปตรงมา ไม่ต้องใช้เอฟเฟกต์ ไม่ต้องมีดนตรีประกอบ ไม่ได้มีการแพนภาพช้าๆ ไม่ต้องมีการมีแสงส่องลงมาที่หัว ไม่ต้องมี reaction เวอร์ๆนะครับผม เพราะเวลาเรากินจริงเราคงไม่ทำอย่างนั้นนะฮะ สัมผัสที่กินเนี่ยนะครับ หนึบนะครับ มีความหนึบ ไม่ร่วนเหมือนขนมปังทั่วไปแน่ๆนะครับ หอมหนึบ มีรสชาติ ของเนยของแป้ง ออกมาเต็มที่นะครับ มัน อธิบายไงดีล่ะ ถ้าคน ไม่รู้นึกว่าแบบใส่พวก มันมันหวานหรืออะไรเข้าไปหรือเปล่า ไม่มีนะ เป็น เป็นสัมผัสที่เกิดจากแป้ง นมเนยปกตินะครับ แต่เป็นของคุณภาพดีและอร่อยมาก นะครับ ก็ตัวแรกครับ สั้นๆง่ายๆ อร่อย หอม หนึบ ต้องลองครับ เอาละครับ แบบแรกผ่านไปนะครับ ซึ่งผมชอบอร่อยนะฮะ อันที่สองครับ โฮลวีตนะครับ โฮลวีต สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ เขาบอกว่าไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าไม่งั้น ถ้าเรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มันจะขาดเสน่ห์ของความเป็นโชคุปังเข้าไปนะฮะ โฮลวีต สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็หมายถึงว่า เขามีการใช้สูตรของโชคุปังปกติที่มีความหอมนมหอมเนยเนี่ยนะครับผม บวกกับการใส่ ตัวธัญพืชเข้าไปนะครับ แป้งโฮลวีตเข้าไปนะครับ ก่อเกิดเป็นประเภทนี้นะฮะ ผมลองกินมาแล้วนะครับ มีงาดำ งาขาว แล้วก็เหมือนจะเป็นเมล็ด เมล็ดฟักทองนะฮะ ยังคงมีความหอมอยู่แต่ว่าความหอมจะสู้ตัวแรกไม่ได้เพราะว่าอย่างที่บอกมีมันมันมีโฮลวีตอยู่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ลองดูครับ นี่ฮะผมมาดูเนื้อใกล้ๆครับผมจะเห็นว่า จะมี งาดำงาขาวแล้วก็ เมล็ด ธัญพืชที่เป็นทานตะวันนะครับผมโอ้โทษขออะไรครับเมล็ดฟักทองนะฮะ แต่ ยังคงมีกลิ่นหอมของเนย อยู่นะครับผม นี่คือโฮลวีต สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่มีความเป็นโชคุปังปนอยู่นะครับผม ลักษณะ ของโชคุปังยังคงมีครับมีมีความหนึบ มีความหอมเนยอยู่แต่ขณะเดียวกัน เราก็จะได้กลิ่นของธัญพืชเข้ามาด้วยงาดำงาขาวแล้วก็ ในทานตะวันนะฮะ ความหอมเนย คงสู้แบบแรกไม่ได้นะครับ แต่เราจะได้ รสสัมผัสอีกแบบหนึ่งนะครับ อืม นี่ก็อร่อยครับ เดี๋ยวดูแบบที่สามครับผม อันนี้แบบที่สามครับแบบที่ผสมแคนเบอรี่เข้าไปด้วยนะฮะนะฮะ เนี่ยแคนเบอรี่นะครับผมนะครับผม ดูครับเป็นไงครับ เปิดว่า อืมอันนี้ก็หอมครับ หอมใกล้เคียงกับแบบที่หนึ่งเลยนะฮะแต่ว่าสังเกตว่าเห็นไหมฮะ ถ้าเราดูเนี่ยจะเห็นจะเห็นตัว แคนเบอรี่ อยู่นะครับผม ลองกินดูครับ หากมา โอ้นี่ฮะ เห็นไหมครับไม่ใช่ลูกเกดนะครับแคนเบอรี่นะฮะดอกสีแดงๆนะครับผมนะฮะเยอะอยู่ใช้ได้นะครับ นะ อืมหอมเหมือนแบบแรกแต่มีผลไม้แทรกอยู่นะฮะ อร่อยครับ อร่อยอร่อยเลยเพราะว่า อย่างที่บอกมีความหอมนุ่มหนึบของโชคุปังบวกกับความเปรี้ยวสดชื่นของแคนเบอรี่เข้ามาผสม การกินมันจะ มันจะแบบมันจะมีความสดชื่นเข้ามานะฮะ อืม อร่อย นี่คือการกินแบบ หั่นกินนะครับ แต่ ยังมีการกินอีกแบบหนึ่งที่น่าสนใจก็คือเอาไปปิ้งนะครับผม ผมลองปิ้งมาแล้วนะครับหลังจากผมผมลองปิ้ง รอบแรกที่ผมสั่งมากินเนี่ย นะครับ ผมลองปิ้งแล้วนะครับ พบว่า แบบแคนเบอรี่เนี่ยอาจจะไม่เหมาะกับการปิ้งเพราะว่ามันทำให้ผลไม้ไหม้นะครับ แต่แบบ original กับแบบโฮลวีตปิ้งแล้วอร่อยมาก เดี๋ยว ผมไปปิ้งให้ดูครับว่าเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวมาดูครับผม <coughs> เอาละครับผมกลับมาอีกครั้งแรกก็เมื่อกี้ไปปิ้งขนมปังมานะครับผมนี่ฮะ ปิ้งเสร็จแล้วนะครับ นี่คือแบบ original นะครับ ที่ปิ้งเสร็จแล้วนะครับผม นะ อันนี้แบบ โฮลวีต ที่ปิ้งเสร็จแล้วนะครับผม ผมปิ้งธรรมดาไม่ใส่เนยนะครับ เพราะว่า เขาจัดมาให้เราเยอะแล้วนะครับ เนยนี่หอมฉุยคือปิ้งออกมานี่นึกว่าทานเนยจริงไม่ทานนะหอมเลยนะครับ อืมหอม โฮลวีตก็หอม นะครับ ผมอย่างที่บอกว่าผมลองสั่งกินแล้วรอบนึงนะฮะแล้วก็ ลองปิ้งมาแล้วด้วย แล้วผมก็ได้พบอะไรบางอย่างว่า คือแบบ original เนี่ยหอมแน่ๆเพราะเนยเขาเต็มที่นะครับ แต่ที่เซอร์ไพรส์คือ แบบโฮลวีตครับแบบโฮลวีตเนี่ย ปิ้งแล้วอร่อยขึ้นอีก เพราะว่าคือโดยส่วนตัวนะผมรู้สึกว่า ตัวธัญพืชนะครับเวลามันมันโดนความร้อนเนี่ยกลิ่นมันชัดเจนขึ้นนะฮะแล้วก็ หอมเลยแหละนะครับผมนะฮะ ลองกินดูครับอ่าผมดูนะครับผม เนี่ย ผมชอบตัวโฮลวีตที่ปิ้งมาก อร่อยครับ อร่อยเลย ตัว original นะครับผมกินด้วยเปล่าก่อน นะ กรอบนอกนุ่มในแล้วก็มีความหนึบหนับเข้ามาด้วยนะฮะ ตัวนี้ อร่อยนะครับ แต่ ถ้าเราทาแยมเข้าไป มันมันจะ เป็นอีกแบบหนึ่งเพราะว่าอย่างนี้ครับ ตัวนี้อย่างที่บอกมันมีเนยมีความหนึบหนับอยู่แล้วนะครับ กินมากๆเป็นไปได้ว่าอาจจะเลี่ยนเพราะว่าเนยเขาให้มาเยอะนะครับจัดเต็ม เราเอารสเปรี้ยวของแยม เข้าไปช่วยนะครับผม ทาไปเลยครับ นี่นะ ทาไปเลยฮะ มันจะเข้ากันมากเพราะว่าความ ความเป็นเนยเป็นนมความหนักบวกกับความเปรี้ยว ของแยม มันจะไปด้วยกันได้ดีมากกว่าขนมปังธรรมดา คือขนมปังธรรมดาเนี่ยโอเค ท็อปปิ้งทาเนยทาแยม ฟังดูเหมือนใช่ไหมแต่สิ่งที่ขนมปังธรรมดาทั่วไปไม่มีคือ รสสัมผัสความหนึบความเหนียวของแป้งนะฮะ พอเราเพิ่ม ตัวรสสัมผัสตัวนี้เข้ามาอีกเนี่ย มันจะเป็นขนมปังที่ ปิ้งแล้วอร่อยมาก นี่แบบธัญพืชนะฮะธัญพืชทาแยมก็ได้นะครับผม อร่อย อร่อยเลยนะฮะ ก็สรุปนะครับโชคุปังสามแบบจากร้าน Lazy Routine นะฮะก็ อร่อยนะฮะคือคือผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยกินขนมปังกันมาเยอะนะครับแล้วก็ แม้แต่ตัวเราเองเนี่ยตัวผมเองเนี่ยก็กินขนมปังมาก็เยอะหลายแบบหลายร้านนะครับ นี่เป็นอีกร้านหนึ่งที่ ผมพูดเลยว่า เจ้าของเขา ตั้งใจทำมากใช้วัตถุดิบดีนะครับผม ทุกขั้นตอนเขาเอาใจใส่ พูดได้อย่างพูดได้อย่าง มั่นใจเลยว่าอร่อยแล้วก็ต้องลองครับผมนะครับก็เดี๋ยวอย่างที่บอกให้เดี๋ยวผมจะฝากลิงก์ฝาก เพจของเขาไว้ที่คำบรรยายใต้คลิปนะครับก็กดเข้าไปดูนะครับแล้วก็คุยกับเจ้าของสั่งได้เลยครับว่า จะเอากี่ชิ้นกี่แบบเขามีหลายแบบนะไม่ไม่ใช่มีแค่โชคุปังนะฮะมีขนมปังที่เขาทำเนี่ยหลายแบบเหมือนกันนะล่าสุดผมเห็น รู้สึกจะแปลกมากคือขนมปังผัดไทย นะผมไม่รู้ว่ายังไงเหมือนกันลองกินดูฮะเพราะว่าผมว่าก็แปลกดีนะครับแต่ผมยังไม่ลองกินนะนะครับสนใจก็ลองสั่งได้นะครับ นะครับ เอาละครับผมก็วันนี้ก็จบรีวิวเพียงเท่านี้นะครับก็ หวังว่าทุกคนจะกินขนมปังจากร้าน Lazy Routine ได้อย่าง <coughs> อร่อยและมีความสุขนะครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ